มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานเด้อ กินข้าวลาบซี้นฝีมือลูกสาวหล้าข้อยเฮ็ดให้กินเด้อมื้อนี้เด้อ มาเฮ็ดกับข้าวสู่แม่กินมื้อนี้ ลาบเนื้อ
แซ่บไหม
น้ำสด แชบๆ มา มากินนำกัน อ่ะ ป้าพี่น้อง
มาพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ปิ่นหน้าทางพี่แน่ เห็นว่าปิ่นหลังใส่ FC บ่
เออ สดสดสดคำนึง
ปิ่นข้าง ปิ่นข้างใส่ผู้บ่าวก็ได้
แม่มาพี่มา
ไปสิเอาหยังเนาะ ตัวอย่างตัวนี้
ผู้บ่าวเพิ่มพี่น้อง กินข้าวแล้ว
นี่เด้จาน นี่เด้บ่วงเอามาให้ก็ได้
เออ
ยาย
ไม่อยาก
อาจารย์กินข้าวเจ้านี่แหละ ข้าว
ต้องลาบถึงข้าวเจ้าบ่
เออ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้า กินหลายข้าวเหนียวมันแฮงอ้วน กินข้าวเหนียวแล้วมันแฮงอ้วน
มันแข็ง
ข้าวฮ้อนๆ แซ่บ
ๆ เด็ดกินข้าว
มันมีน้ำสดแล้วข้อยจะกินข้าวเจ้านะ
นี่ยังก็ไปเติมมันแล้วก็ เออ มันหวานได้ก็
ศิลเดช
กินข้าวเด็ด
ศิลเดช
บ่ได้ บ่ได้ปวกฮะ
ฮะ สบายดีเด้อลูกหลานเด้อ กินข้าวนำกัน
เทิงแล้ว
ขึ้นกระซางเราไม่อัดตู้แล้ว ดินได้แต่นอกแหละ
มัดแล้วเหลือ
มาเด้อ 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 แซ่บ
ๆ ขอบคุณที่อยู่เลย
ไม่แล้ว
จะพริกไหม โอ้ สิถ่าเด้อเนาะ ถ่ากะถ่า ถ่าให้แล้ว
เออ กำลังเลิก 2 โมงอะ
ฮะ ก็เลิก มันบ่ได้ไวปานนั้นดอก 12 โมงก็เลิก เพื่อสิหา เพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพื่อเพิ่นสิออกมาแต่ห้องก็ช้าอีก
จะนั่งอยู่ในโรงเรียนบ่ได้ไปเอาเพิ่นน่ะ เพิ่นบ่ได้เอามาถ่ายเพิ่นทางนะ คันเจ้าบ่เข้ามา เจ้าก็บ่เห็นเฮาเลยลูกเนาะ ว่า
มันแดด
ออกมาถ่ายก่อนยามกันเลยมีฮ่มอยู่ เฮาน่ะนั่งซ้อมเบิ่งเจ้าอยู่ ลุงเพิ่นว่าไปถามมันบ่รถนั่นก่อนกลับมา เจ้าเพิ่นมาทางพี่ทางตลาด เฮาละว่าเจ้าสิมาทางคอย เฮาก็บ่เห็นเจ้า
ลุง ลุง ลุงน้อยสิไปเอาเด้อลูกเด้อ
จะน้อย จะน้อย
มาถ่ายอยู่ป้อมเด้อ
ไปถ่ายป้อมมาแล้ว ง่าย
เฮาจักบ่มี กินข้าวไว้ด้าน มา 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 โอ้ยเบิ่น
ร้านนาจุลีเห็นบ่
ร้านเด้
เออ ร้านนาจุลี ก็เลยบ่จื่อมัน
เอาเดินไปจื่อร้าน มันบ่มีแนวเล่นเลย มันบ่ได้กินข้าวกว่า
เขามันจะมีข้าวผัด
กินนมปนน้ำแข็ง กินนมปนน้ำเขียว จับเทน้ำเกลือใส่เพิ่นจับยกจอกขึ้นเองเลยเทลงไปไว้บ่ทันใจ
เฮ้ยจ้าเราได้ เฮียเลยเนาะบอก
แซ่บได้ไหมเนาะ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ เฮ็ดให้กินแล้วแซ่บหมดมาเฮ็ดให้กินแน่
อยู่ห้องก็ยากลูกห้องกันเนาะ เจ้าก็ได้ มันคุณมีครอบมีครัวมีเฮือนมีซาน
แล้วเรียกตอนเช้าเรียบร้อยแล้ว บ๊ายบายออกมา
บางเทื่อเฮ็ดเวียกแล้วเมื่อยแล้วนะก็อยากนอนเพิ่นบ่เห็น
เรียก
บ่
ไหม
เจ้ามานั่งลุ่งแต่ละมื้อเจ้าก็ออกมาเฮ็ดพี่เลย มาจันทร์หาวันศุกร์พุ่น
บางเทื่อเที่ยงอะยังบ่แล้วอยู่ ถูเฮือนซักผ้าซักแพร
คอยมาเช้าก็เฮ็ดเวียกก็จน11 โมงพุ่นแหล้วจังแรกก็ตื่นมายามมื้อเช้า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
เขาล้างถ้วยประเทือนปัดจาม
บางเทื่อเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกินข้าวพัน
ซักเสื้อผ้าหน้าแพร
พาลูกนอนแล้วบัดนี้ เขาก็เลย
11โมง 12 โมงแล้ว
บ่ได้ออกมาแล้วบัดนี้ มันเป็นอย่างนั้น คันมาแล้วขี้คร้านเมื่อข่อยนะ
เวียก ไม่ได้เฮ็ด
มาแล้วข่อยก็อยากขี้คร้านอยากเมื่อใช่
พ่อจะมา12โมง
อ๋อเดี๋ยวแม่มึงตายแล้ว
อืม
ทุกข์แล้วบ่สิเรา
อีกครั้งหนึง
ปิ้งสุกๆนะ
อืม
มักกินแห้งๆคืออีแม่ได้
เป็นเปียกๆเปียกบ่ได้กินได้บ่สุกได้อีลุงก็
บ่กินนะ
เดี๋ยวข่อยได้
อืมแซ่บแบบนี้แม่
ได้ใช้อะไรเมฆไหมเมฆเอ้ย
นอกนะ
เขาว่าซีนเก่ามันสิบ่แซ่บเนาะ
แซ่บ <coughs> ยังบ่แซ่บ
เอาซีนเก่าเนาะแซ่ในตู้ มันขึ้นกับปลาแหลกปลานัวเนาะ
อืมคือกับคนเห็น
ขึ้นกับผู้เฮ็ดกินแซ่บว่าซั่นซะอยากอิหยังก็อย่าคันเฮ็ดกินบ่แซ่บมันบ่แซ่บจากใหม่จากสดก็บ่แซ่บ
แมน
แต่ผู้เฮ็ดแซ่บตำแจ่วปลาแดกก็แซ่บ
ไอ้ล้านใช้ปลาโต้งฮะ
มีแต่ปลาซิว
โอ้ยปลาซิวก็มาให้อุนะกว่า
หาก็บอกเลยเมื่อเอาเมื่อเอาเมื่อ
จักอยู่ในแท่นหน้าเจ้านะ
หาแล้วหากะหาไว้ให้แล้ว
แขวบ่มีเนาะ
ขอปลาซิวน้ำหมูให้เพิ่นพุ่นน่ะ
ธีระเดชธีระเดชบ่มีแขวแล้วบ่
ห่วย
แขวหล่นบ่แล้วบ่
แม่นทางหน้าออกบ่ล่ะสอง
อืม เอาแล้วเนาะ
รุ่นเบิ่น2 ปี
รุดบ่
อืม สำหัวหำ แต่น้องล่ะจำไว้ล่ะ นั่นแหละ รุ่นปีหนึ่ง2 ปีเนี่ย เรียนอยู่ห้องเดียวกัน
85บ่
เรียนอยู่ห้องเดียวกัน
สมัยบ่กินก็85
อืมกันนั่นแหละ
ซีละเดิด ซีละเดิดซีละเดิดเห็ดขนมคู่มือได้ซีละเดิด
กินเยอะเกิน แม่ก็เออกินเด็กเดียว
ก็เห็ดขนมเลยนะ
ถ้าเพชรเอิ้นนาเดชน์นาเดชน์ถ้าเพชรเอิ้น
ไป
หัวนะมุนนาเดชน์
เขาเดชแล้ว
นาเดชน์นาเดชน์เจ้าสัตว์แบบเลย
โอ้ณเดชน์แบบดารานะ
นาเดชน์ดาราเลย
มันอาย
ร้านกูถาแล้วมัน
ลาหรอก
มันซ่าอยู่เยอะลุงมันก็มันจะออกมาน่ะ
เพื่อบอกลาหมู่คู่
มีลากันเลย
มึงเคยว่ามันเห็น
ลาอะไร เขาลากันได
เขียนยังพันแล้วโมหันออกก่อนมันออกซากกูโม
คือคอยไปส่งไปโรงเรียนนะหมู่กาแลนมาหักขวาพลเปลือกยากยากยากเนี่ย มาหับกันได้
มาหับกัน ดีใจ
ดีใจแบบยิ้มแบบเบิกบานแห้ง
อืม
หมู่แลนมาหับนะ หมู่ก็ดีใจนางลุงมา
ใครมันมีหมู่อยากมีหมู่
มีหมู่หลายคนได้หนังลูก
หลายเหรอเป็นสิบแม่
หมู่หักก็หลายเด้
มันไม่ได้น้อยแต่เป็นสิบผู้ชายอีกมีหาคนผม
เออกินมีหมู่มีโกนครับ
มีหมู่หักหลาย
มีเด็กเล่นน้ำ เอาออกไปให้เลย
คันผู้เพิ่นบ่เล่นก็คือบ่เล่นเอิ้นนางลุงนางลุงเวลาไปเซเว่นก็เอิ้นเพิ่นลุง เห็ดมอนไปเห็นหมู่บ่ได้ยินนะ
ว่าคนเกิดเรื่องน้อยนะเนาะ
เฮ้ยอยากดิ่งแต่ไปโรงเรียนยังมีเรื่องเสียเงินให้เขาเป็นล้านเขาขิงนางขิงนะตีเขา
ที่เขาเห็นนะ
เสียไก่ตัวหนึ่ง
กลายเป็นเรื่องแล้วหมัดแขนเขาเงินด้านหนึ่งเลย เขาเล่าให้พ้นยังไงแบบเป็นกระเทยแบบเล่าให้เขาเลยเบ๊ะครบนะ
โอ้ก็สมควรถือตบและอีอันนั้นก็ได้เว้าทูถูกมันเนาะ
เป็นกระเทยก็ยากกว่าเรื่องของมันเราก็ที่เลือกเกิดได้เนาะพี่น้องเนาะ
เฮาเขา
บางคนเขาก็เออ ถ้าเลือกเกิดได้มันจะเป็นดาราโด่งดัง
อยู่ซื่อๆบ่เป็นมันย่างกายคืออีกระเทยจังซั่นจังซี่
เออ
ก็ถือตีนอีกระเทยเป็นอะไรแหละ
ก็สมควรเออ สมควรอย่างน้อยโพด
อืม
อืม
ไปอยู่ซื่อๆมันสิไปเตะ
แบบนี้ผัดเขาผัดบพิษแบบมันพิษจ้ะ
มันก็บ่ได้เป็นบ้า พิษมองลงมือ
มันไม่ผูกขาวๆมาขึ้นกับคนเลย
ไอ้น้อยแล่นแน่ไว้อยู่ทางพุ่น
นี่ เข้ามาไว้เข้ามาไว้แน่นะ
ไผยังประตูเหรอบ่
อัดตูแม่
โอ้ย
ก็เลยตกใจคิดว่ามันลงเตาถ่าน
ออกไปยังคนทางแดดแดดโค้นเนี่ยเลย
แม่บอกให้อัดตู
คือบ่อัดตู้เลย
เข้าออกเอา ไปไปลินได้ปะ เดี๋ยวไปห้องแดดนะ เจ้าเข้าใจภาษาลาวแต่ว่าข่อยเว้านี่นะเจ้า
อัดตู้ไว้แล้วก็แล้วไอ้น้อย
เจ้าเข้าใจว่าที่ข่อยเว้านี่นะ
เข้ามาแล้วบ่อัดให้แนวนี้เลยนี่ มันเด็กน้อยอะไร มาแล้วข่อย
ไปหาตากแดดแม่เอ้ย เอาหมากแตงมาให้แน่ ยาหมากแตงนะ แตง หมากแตงยังเนี่ย เอาแม่ให้ดิ เอาไว้ให้ เอาเลยครับ
ผมยังบ่ตัดอยู่
พอแล้ว เออ นะ บอกให้เอาผ้าไปตัดผมเนี่ย อย่าไปนะ ไปหาตากแดดนะเว้ย
เปื้อนไม่ลง
ไปใช่
ไม่ไปอยากที่ลูกข่อยเนาะ
เอาเด้อ ไหน มาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลุงเดชจับเดี๋ยว เดี๋ยว
เอา เก็บแล้วคือบ่เว้าบ่ ใส่ซีนนะ
มันตู้อ่ะ
เก็บแล้วก็บ่เว้า
ฮะ
เก็บแล้วก็ว่าซี่เลย
เก็บยัง เก็บยัง
เก็บซีนอะไรเมียน
เอางูข่อยบอกเลยอยู่ในตู้เด้อ
ไปเลยพี่น้องเอ้ย จักเมียงสนั่นหวั่นไหว
โอเค บาย